Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับในช่วงสายๆผมก็จะได้นำเอาวัตถุมงคล ของครูบาอาจารย์ยุคประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยขึ้นมานะครับ เอามาให้กับพี่น้อง อได้ชมอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะเรื่องมีดหมอเรื่อง วัตถุมงคลสายพระคณาจารย์ในจังหวัดนครสวรรค์ในสายหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็เอามาให้พี่น้องได้ชมอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับ แต่สำหรับวันนี้ผมจะได้นำเอาเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูง เอามาให้กับพี่น้องได้ชมนะครับ เป็นเหรียญที่ มีประสบการณ์สูงนะครับ เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์สูงแล้วก็มีราคาแพงนะครับ จะเอามาให้กับพี่น้องได้ชม แต่ก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวนะครับ พี่น้องที่อยากจะพูดคุยกับผมอยากจะแนะนำข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ หรืออยากจะแชร์ประสบการณ์ ในการบูชาวัตถุมงคลแล้วเกิดปาฏิหาริย์มากมายเนี่ยก็แชร์มาทางด้าน ไลน์ก็ได้นะครับไลน์ของผมก็ใช้เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก นะครับท่านโทรมาก็ได้หรือว่าเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับอย่าเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วย ไอ ดี ไลน์นะครับเพราะว่าเป็นไลน์เก่าผมเข้าดูไม่ได้นะ พี่น้องท่านใหม่ๆที่เข้ามาชมเป็นครั้งแรก ก็ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวจะเอาเหรียญ รุ่นแรกหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ เอามาให้กับพี่น้องได้ชม เหรียญรุ่นนี้ไม่ได้ทันหลวงปู่เอี่ยมนะครับไม่ได้ทันหลวงปู่เอี่ยม สร้างในราวปีพศสองพันห้าร้อยนะครับสร้างปีพศสองพันห้าร้อยขึ้นมาเลยนะครับ ก็สร้างกันออกมา หลาย หลายบล็อก เขาเรียกว่าบล็อกที่หนึ่งบล็อกที่สองบล็อกที่สามบล็อกที่สี่บล็อกที่ห้านะครับ ก็ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยจนถึงปีพศสองพัน ห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับจึงได้ยุติการสร้าง แต่ว่าเหรียญรุ่นนี้เนี่ยมีประสบการณ์สูงแล้วก็มีราคาแพงเป็นเหรียญหลักของ จังหวัดนนทบุรีเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยจะเอามาให้กับพี่น้องได้ชมนะครับ ซึ่ง ไม่ได้พบเจอได้ง่ายๆนะครับไม่ได้พบเจอได้ง่ายๆ เหรียญรุ่นนี้ ปลุกเสกครั้งแรกนะครับปลุกเสกครั้งแรกนี่ก็มีหลวงพ่อทองสุขหรือหลวงปู่ทองสุขวัดสะพานสูงนะครับ หรือบางคนก็กล่าวว่า ท่านอาจารย์แปลกร้อยบางมาร่วมปลุกเสกในครั้งแรกด้วยนะครับหลังจากปลุกเสกแล้วก็ ท่านก็เอาตะกรุดของท่านเข้ามาร่วมพิธีแล้วก็เอาตะกรุดออกไป ให้คนทดลองปรากฏว่ายิงไม่ติดนะครับยิงไม่ติดพระชุดนี้ก็เลยมีประสบการณ์ตั้งแต่แรกๆเป็นต้นมาเลยนะครับ ประสบการณ์นั้นทางด้าน คงกระพันชาตรีมหาอุดนะครับสายมูเลยนะฮะสายมูเมตตามหานิยมก็พร้อมนะครับ เหรียญรุ่นนี้จึงเป็นเหรียญที่เป็นเหรียญหลักเลยนะครับเป็นเหรียญหลักเนื้อ บล็อกแรกๆนะก็มีทั้งเนื้อทองฝาบาทเนื้อเงินนะครับ แล้วก็ต่อมาก็มีพวกเนื้อทองแดงนะฮะทองแดง เนี่ยวันนี้ผมจะเอาเนื้อทองแดงบล็อกสองนะครับบล็อกสองเอามาให้กับพี่น้องได้ชมว่า มีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งหาไม่ได้ง่ายๆนะครับหายากนะราคาแพงนะราคาแพงนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูภาพ ให้ดูภาพประกอบไปดีกว่านะครับเพราะว่า ภาพเนี่ยผมจะสามารถขยายได้นะสามารถขยายได้ นี่ภาพนี้นะครับ เหรียญสร้างตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยขึ้นมานะฮะ แล้วก็พอหมดแจกหมดแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่แจกหมดแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่นะครับทำขึ้นมาใหม่โดยใช้บล็อกบล็อกแรกๆบล็อกสองบล็อกสามบล็อกสี่บล็อกห้าเนี่ยนะครับอ่าอันนี้เขาเรียกว่าบล็อก อ่าหลังเต็มนะครับบล็อกที่ห้าเขาเรียกว่าบล็อกหลังหลุมนะครับ อ่า บล็อกที่หนึ่งนะบล็อกที่หนึ่งก็มีความคมคมชัด มากแต่บล็อกที่สองนี่ก็เริ่มมีกลากมีกลากมีตุ่มมี เนื้อแตกเนื้อเกินอะไรขึ้นมาเยอะนะครับท่านพี่น้องก็ดูนะ ผิวไฟเลยนะครับ สภาพไม่ได้ใช้เลยนะผิวไฟนะครับ เนี่ย บล็อกแรกถ้าเป็นบล็อกแรกเนี่ยตรงนี้ก็จะไม่มีจะไม่มีเส้นแตกตรงใต้ตานี้นะครับ เนี่ยไม่มีเส้นแตกตรงใต้ตาท่านพี่น้องดูนะว่าเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญที่ โอ้โหสภาพผิวไฟนี่ยังอยู่ครบเลยนะครับ อันนี้ผมได้มาจากบ้านผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ผมได้วัตถุมงคลของท่านมา เรื่อยๆเรื่อยๆที่ท่านเมตตา มอบให้มานะครับ อันนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่มีความงดงามและมีประสบการณ์สูงด้วยนะฮะเหรียญเหรียญรุ่นนี้ประสบการณ์สูงจึง จึงส่งผลให้เหรียญรุ่นนี้มีราคาแพงและมีคนต้องการเยอะเป็นเหรียญหลักอีกเหรียญหนึ่งของ จังหวัดนนทบุรีนะครับ เหรียญที่ไม่ได้ทัน หลวงปู่เอี่ยม เราจะเรียกว่าเหรียญตายนะ เหรียญที่ไม่ได้ทันท่านนะท่านมรณภาพไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็มาสร้างใหม่แล้วก็ มีชื่อเสียงโด่งดังทางด้านประสบการณ์นะเพราะผู้ที่ปลูกเสกนี่ก็คือ หลวงปู่ทองสุขวัดสะพานสูงหรือหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงนั่นเองนะครับซึ่งเป็นศิษย์สาย ซึ่งเป็นเป็นศิษย์สายวัดสะพานสูงโดยตรงนะครับ และอาจารย์แปลกร้อยบางเนี่ย ก็ถือว่าเป็นศิษย์หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกับหลวงปู่กลิ่นวัดสะพานสูงนะครับก็ได้ร่วมปลูกเสกด้วย นะครับ ในบล็อกแรกๆนะอันนี้เป็นบล็อกสองนะครับบล็อกสอง ท่านดูว่าผิวไฟเนี่ยยังอยู่ครบเหรียญเนี่ยเริ่มมีเริ่มมีกรากเนี่ยเริ่มมีกราก นะครับเริ่มมีการแตกเพราะเหรียญบล็อกแรกนั้นจะจะมีความเรียบร้อยมากกว่าเหรียญบล็อกสองนะครับ อ่าเนี่ยครับตัวตัดยังเป็นตัวเดิมนะตัวตัดยังเป็นตัวเดิม ยังเป็นตัวเดิมกับบล็อกแรกนะครับ มาดูตำหนิที่เราควรจะพิจารณานะ อ่าเราดูลักษณะหูเหรียญเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ปิ้นทางด้านหลังนะปิ้นทางด้านหลังนะครับ มีความเรียบร้อยมีความงดงามอ่าแต่ว่า เอ่อ มันก็มีมีกลากมากกว่าบล็อกแรกนะบล็อกบล็อกแรกเนี่ยเขาจะตึงมากนะครับ นี่เราดูตรงใต้นี้ตรงใต้นี้ถ้าแตกตรงนี้เป็นบล็อกสองแล้วนะครับ แล้วบล็อกแรกเนี่ยในตานะครับในตาของของเหรียญเนี่ยเราสังเกตดีๆนะเราสังเกตดีๆนะครับ มันจะมีเม็ด มันจะมีเม็ดกลมๆเนี่ยอยู่ในตาเลยนะครับมีทุกองค์นะครับบล็อกบล็อกสองมีทุกองค์นะ เนี่ยเม็ดกลมๆอย่างเงี้ยนะครับเม็ดกลมๆอยู่ในอยู่ในตานะครับ ให้พี่น้องสังเกตดูดีๆนะสังเกตดูไอ้ตรงนี้ไม่ค่อยมีใครบอกกันนะครับ นี่เม็ดกลมๆเล็กๆจุดเล็กๆนี่ต้องกล้องส่องขยายดูนะครับ นี่ในตาทั้งสองข้างบริเวณนี้มีรอยแตกนะครับบริเวณนี้มีรอยแตก <coughs> เนี่ยใต้ตานี้เส้นนี้นะครับเขาเรียกว่าบล็อกสองนะ แล้วทีนี้ มาดูจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งมีบล็อกที่บล็อกสองเนี่ยนะครับ บริเวณนี้ นี่ บริเวณขอบเนี่ย มันจะมีเนื้อเกินเนื้อล้นที่มัน ที่มันอยู่บริเวณเนี้ยนะครับ <coughs> แต่ว่าเนื้อล้นตรงนี้มันจะเป็นขีดขีดขีดลงอย่างเงี้ยนะครับ ขีดขีดลงอย่างนี้ <coughs> ขอโทษนะครับ เนี่ยมันจะมีขีดขีดลงอย่างเงี้ยนะครับต้องขยายดูนะครับสำหรับบล็อกสองนะนี่ต้องขยายดู นี่บริเวณเนี้ยขีดขีดลงอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเหรียญเนี่ยขอบเหรียญเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้หมดเลยนะครับเนี่ยขอบตั้ง แต่บริเวณล้นเนี่ยมันจะมีขีดขีดอย่างนี้นะครับนี่นี่ลักษณะแบบนี้นะเนี่ยเห็นไหมครับมีกลากมีมีผดมีอะไรนี่ขึ้นมาเยอะเลยทีเดียวนะครับ นี่จุดสังเกตนะครับ นี่ แล้วมาดูอีกตรงตรงจุดหนึ่งที่เราจะ พิจารณานะตัว ตัวทอเนี่ยมันจะมีหางแหลมๆอยู่บริเวณนี้ นี่บริเวณนี้นะครับ ตัวแล้วก็ตัวนอเนี่ยมันจะมีเนื้อเกินอยู่บริเวณนี้นะครับมีเนื้อเกินคือจุดตำหนิเยอะมากเหรียญรุ่นนี้เยอะแล้วแต่ใครจะจำแล้วแต่ใครจะใช้เป็นจุดตายจุดจ่ายตังอะไรประเภทนี้นะครับออ่าง เนี่ยตรงนี้ เส้นบริเวณเนี้ยมันจะเล็กแล้วมันจะมาใหญ่ตรงนี้นะครับเป็นแท่งเลยตัวหนังสือเนี่ยเห็นไหมครับนี่ไหมครับ เนี่ยมันจะแท่งอย่างนี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเอา นี่เห็นไหม เห็นไหมครับ เนี่ย เหมือนมีคนละเส้นมาเชื่อมกันนะตัวออ่างนี่เห็นไหมครับ นี่ นี่เห็นไหมครับ ตัวมอม้า นะครับ จะมีหางแหลมแตกอยู่บริเวณนี้นะ หางแหลมแตก นี่คือบล็อกด้านหน้ามันมีเยอะกว่านี้เยอะเลยนะครับเป็นร้อยๆจุดอ่ะแล้วแต่เราจะ ใช้จุดไหนเป็นจุดพิจารณานะครับ จะใช้จุดไหนก็ได้นะเป็นจุดในการพิจารณาเหรียญรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูของจริงนะตอนนี้ให้ดูภาพไปก่อน นะครับ อ่ะดูทางด้านหลังมั่งนะครับ นี่ด้านหลังผดผดก็จะเยอะนิดหนึ่งนะครับผดจะเยอะนิดแต่บริเวณนี้ก็เป็นจุดตายนะเนี่ยตรงคำว่า นะโมพุทธายะเนี่ยนะฮะยันห้าเนี่ยยัน ยันห้านะโม นะโมพุทธายะ ไอ้คำว่าโมเนี่ยตรงคำว่าโมเนี่ยนะครับมันจะมีรอยขาดเล็กๆบริเวณนี้นะตรงเส้นเนี่ยมันจะมีรอยจิกขาดอยู่ นะครับ เนี่ยจะมีรอยจิกขาดบริเวณนี้อยู่ มีทุกองค์ด้วยนะครับ แล้วก็ผดตัวหนังสือเนี่ยจะไม่ค่อยเรียบร้อยจะมีผดมีอะไรมันเป็นบล็อก ที่เริ่มขึ้นผดเริ่มขึ้นสนิมแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ เป็นพระที่มีประสบการณ์นะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูตรงบริเวณ บริเวณนี้ มันจะมี เห็นไหมครับทิวบริเวณนี้นะครับ เป็นทิวๆเนี่ยบริเวณนี้นะครับเป็นเนื้อนูนๆขึ้นมาทิวๆบริเวณนี้นะครับเป็นอย่างนี้นะครับขอบเหรียญก็จะมีการปลิ้นประมาณนี้ นี่ขอบเหรียญจะมี มีการปลิ้นนะครับ เส้นนี้ เห็นไหมครับ วิ่งทิวๆลงมาเนี่ยตรงข้างๆยัน นะโมพุทธายะนี่นะครับ ทางด้านหลังเขียนว่าเจ้าอาวาส วัดสะพานสูงนะครับ วงเล็บองค์เก่านะครับ วงเล็บองค์เก่า ก็เหรียญรุ่นนี้ไม่ได้ทันหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ หลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงท่านก็มาสร้างในยุคกึ่งพุทธกาลซึ่งซึ่งถือว่ายุคนี้เป็นยุคที่แต่ละวัดแต่ละวัดสร้างวัตถุมงคลออกมาเยอะมากเป็นการสร้างวัตถุมงคลประเภทเหรียญประเภทเหรียญนะครับ ของวัดสะพานสูงเป็นครั้งแรกเขาก็เลยเรียกว่าเหรียญรุ่นแรกนะครับเหรียญรุ่นแรกแต่มันมีหลายบล็อกนะครับมีหลายบล็อก อันนี้เป็นบล็อกที่สองนะที่ให้ดูเนี่ยเป็นบล็อกที่สองนะครับ นี่เห็นไหมครับขอบเหรียญอะไรพวกนี้นะ นี่ตัวหนังสือนะครับเริ่มมีผดเริ่มมีอะไรเยอะมากนะครับเหรียญรุ่นนี้เนี่ยเป็นเหรียญที่ น่าสะสมอ่ะเดี๋ยวให้ดูของจริงนะ เดี๋ยวให้ดูของจริงนะครับ นี่ ดูสภาพเหรียญนะครับ ขยายให้ดูอย่างนี้เลย นี่ ทองแดงผิวไฟเลยนะครับ คือเหรียญพวกเหรียญเงินในบล็อกแรกๆเนี่ย พวกเหรียญทองฝาบาท เหรียญเงินเนี่ยนะครับราคาหลักหลายๆแสน บางเหรียญเนี่ยราคาหลักแตะล้านเลยนะ นะราคาหลักแตะล้าน เหรียญที่ไม่ได้ทันครูบาอาจารย์แต่ว่าดังนะวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์แต่ว่าดังเนี่ยก็คือรูปหล่อหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอที่สระบุรีถือว่าเป็นหนึ่งในเบญจภาคีรูปหล่อนะครับอันนั้นก็ราคาเล่นกันหลักล้านเลยนะอันนั้นก็ไม่ทันหลวงพ่อยอดนะไม่ทันหลวงพ่อยอดแต่ว่าประสบการณ์สูงถูกจัดอยู่ในชุดเบญจภาคีรูปหล่อเลยนะ หลวงหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอนะครับอีกเหรียญหนึ่งที่ไม่ได้ทัน อ่าก็คือเหรียญครูบาศรีวิชัยปีสองสี่แปดสองมั้งครับ เหรียญนั้น เหรียญนั้นก็โอ้โหราคาแพงมากราคาแพงมากไม่ได้ทันครูบาศรีวิชัยนะแต่ว่าแพงและยังมีอีกหลายๆเหรียญที่ อ่า ที่ไม่ได้ทันแต่ราคาแพงนะครับเหรียญรุ่นนี้เหมือนกันไม่ได้ทันหลวงปู่เอี่ยมนะครับ แต่ว่าปลุกเสกโดย หลวงปู่สุขหลวงปู่ทองสุขวัดสะพานสูงนะครับประสบการณ์นี่ทางด้านมหาอุดอย่างที่ว่าทางด้านมหาอุดอยู่ยงคงกระพันหนังเหนียวอะไรประเภทนี้นะ นะครับเหรียญรุ่นนี้จึง เป็นเหรียญหลักของจังหวัดนนทบุรีเลยทีเดียวนะครับ นี่เห็นไหมครับ เหรียญที่ผมให้ชี้ให้ดู อ่าเดี๋ยว โอ้ย ไม่อยากจะ มือเนี่ยไม่อยากจะสัมผัส ไม่อยากจะให้สัมผัสไอ้ ตัวเหรียญเลยนะครับนี่เห็นไหมครับบริเวณขอบเหรียญเนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับบริเวณขอบเหรียญที่ผมเคยชี้ให้ดูในรูปภาพเนี่ยมันจะเป็นขีดๆลงอย่างนี้เลยนะเนื้อล้นเนื้อเกินค่อนข้างเยอะนะครับพอเป็นเหรียญรุ่นสองนี่เห็นไหมครับเออเนี่ยเห็นไหมครับ นี่ นี่ให้ดูนะครับผิวไฟยังอยู่ครบนะครับ ผิวไฟยังอยู่ครบนี่บริเวณไหปลาร้าในบริเวณเนี้ยมันจะมีเส้นทิวๆนะบริเวณ เดี๋ยวชี้ให้ดูก่อน อ่ามันจะมีเส้นบางๆนี่บริเวณนี้เห็นไหมครับนี่นี่เส้นบางๆบริเวณเนี้ยนะครับนี่นี่เห็นไหมครับเส้นบางๆมีทุกองค์นะครับ มีทุกองค์นะครับสำหรับบล็อกสองเห็นไหมครับ นี่ นี่บล็อกสองนะครับ ในตา อืม กล้องไม่โฟกัสนะ อืมมีเม็ดกลมๆอยู่ในเม็ดตาเลยนะครับ บริเวณใต้ตาทางด้านฝั่ง ซ้ายมือหลวงพ่อนะแต่ทางด้านขวามือเราเนี่ยใต้ตามีเส้นขีดแตกอย่างนี้นะครับเรียกว่าบล็อกสองนะ นี่ เหรียญรุ่นนี้เป็นที่แสวงหานะครับ เป็นที่แสวงหากันตัวตัดนะครับ อ่าเป็นเป็นการตัด เดี๋ยวจะให้ดูนะ นี่ตัวตัดอย่างนี้นะครับ อืม นี่นะครับ อืม แหมไม่โฟกัสเนี่ยกล้อง ทำไมจะโฟกัสได้ นี่อย่างนี้เลยนะครับตรงบริเวณนี้นะครับ นี่ เนี่ยตัวตัดบริเวณนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ เนี่ย แท้นับหนึ่งเลยนะครับตัวตัดนี้นะครับเฉพาะตัวตัดนี้นะ นี่ นี่มาดูขอบ ขอบปิ้นปิ้นบริเวณนี้นะครับบริเวณนี้ นี่ ปิ้นไม่ได้เยอะนะครับ ตรงเจาะรูก็มีรอยปิ้นมาทางนี้เนี่ยบริเวณเนี่ยมีรอยปิ้นจากเกิดจากการปั๊ม นะเกิดจากการปั๊ม และการตัวตัดเนี่ยบล็อกสองเนี่ยยังใช้ตัวตัด เหมือนตัวเหมือนเหมือนบล็อกหนึ่งนะเหมือนบล็อกแรกนะครับ นี่ แต่ถ้าบล็อกสองมันจะมีรอยหยักหยักตามมันนี้แล้วนะครับบล็อกสามบล็อกสี่ก็จะมีรอยหยักมากขึ้นนะครับ การตัดเขาจะมีการแต่งขอบมากขึ้น นะ เหรียญนี้จึงถือว่าเป็นเหรียญที่ น่าสะสมนะครับเป็นเหรียญหลักของจังหวัดนนทบุรีอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่ แสวงหากันมากเลยนะครับ นี่นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญสวยนะก็เอามาให้ท่านได้ชมทั้ง ทั้งตัวตัดนะทั้งรอยตัดทั้งตำหนิคร่าวๆเบื้องต้นนะครับในการพิจารณาสะสมนะครับ กล้องผมไม่โฟกัสนะนี่เห็นไหมครับ มือผมก็ไม่อยากจะโดนผิว จับพยายามจับข้างๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นี่เห็นไหมครับ รอยตัด ไม่โฟกัสนะครับกล้องไม่โฟกัสเลย แต่ดูง่ายนะครับเหรียญนี้ดูง่ายมาก แท้นับหนึ่งเลยนะครับเหรียญนี้ ดูง่ายสุดๆแล้วนะครับนี่ นี่ดูบริเวณที่รอยเขา อ่าเริ่มมีทิวทิวบริเวณนี้นะครับ นี่แล้วก็ดูเนี่ยบริเวณนี้นะครับ เนี่ยรอยกลากรอยอะไรพวกนี้ จุดนี้ก็เป็นจุดจ่ายตังค์ได้นะครับ จุดไอ้ตรงเส้น เนี่ยตรงเส้นรอยตัดยันตรงคำว่าโมเนี่ยนะครับเห็นไหมครับเล็กๆเนี่ยนะครับ มีทุกเหรียญนะนี่บริเวณนี้มันจะมีรอยตัดขาด นี่เห็นไหมครับคำว่าโมเนี่ยเนี่ยตรงตรงคำว่าโมเนี่ยมีรอยตัดขาด มีรอยจิกเขาเรียกว่ามีรอยจิกนะครับ นี่ตรงบริเวณนี้ นี่ตรงบริเวณนี้มีรอยจิกขาดเส้นเนี่ยนะครับ เส้นเหมือนเส้นลวดเนี่ยที่มีรอยจิกขาด กล้องไม่ได้เรื่องเลยนะครับ เนี่ยรอยจิกบริเวณโมนี่นะครับ โอเคครับ ถ่ายทำค่อนข้างยากนะครับแสงก็ไม่ได้ด้วย อ่ะประมาณนี้ถือว่าเอาเหรียญเหรียญที่มีประสบการณ์ของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับเอามาให้กับพี่น้อง อ่าได้ชมประมาณนี้นะครับ พี่น้องที่ อยากจะพูดคุยกับผมนะครับมาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก นะครับท่านเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับสำหรับพี่น้องท่านใหม่ๆถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยฮะจะได้ไม่พลาดวิดีโอสำหรับวันนี้ ก็เป็นวิดีโอประมาณสักยี่สิบนาทีประมาณยี่สิบเอ็ดนาทีนะครับก็คงจะยุติไว้แต่เพียงเท่านี้พบกับผมวิดีโอถัดไปนะครับครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์แซมครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं।
शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।